หมอเปรม แนะรัฐบาลเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ชี้เลือกประธาน กกต. ไม่ชอบด้วย กม. ณ ห้องแถลงข่าวชั้น 1 อาคารรัฐสภา สว นายเปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภา แถลงถึงกรณีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีของพรรคฝ่ายค้านว่า ตนอยากให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบตามระบอบประชาธิปไตย เพื่อจะได้ชี้แจงข้อเท็จจริงในประเด็นต่างๆ ต่อประชาชน ทั้งเรื่องการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กับนานาชาติ และความขัดแย้งของตำรวจ นายเปรมศักดิ์ยังกล่าวถึงกรณีที่มีการเลือกประธานกรรมการการเลือกตั้ง หรือ กกต. คนใหม่ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ว่าเป็นมติที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากนายอนันต์ สุวรรณรัตน์ และนายณรงค์ รักร้อย ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมวุฒิสภาให้ดำรงตำแหน่ง กกต. ยังไม่ได้รับโปรดเกล้า รวมทั้งนายอิทธิพร บุญประคอง ยังไม่พ้นจากตำแหน่งประธาน กกต. ต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่จนกว่า กกต. คนใหม่จะได้รับโปรดเกล้าเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นนายอนันต์และนายณรงค์จึงยังไม่สามารถเลือกประธาน กกต. คนใหม่ได้ ถือเป็นมติที่มิชอบด้วยกฎหมายและเป็นโมฆะ
ที่ณถึงวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่ารัฐบาลจะจัดการ